เอาละครับก็ นั่นแหละครับถ้าอยากให้มันวิ่งแรงๆก็ ฝึกการออกตัวนะครับผมทุกคลิปที่สอนไปก็ ต้องฝึกการออกตัวนะครับ เราต้องจำไว้ก่อนว่า burn ยางเท่านี้มันก็จะวิ่งออกตัวประมาณนี้ สูตรเกียร์ก็ จูนหา final อันบนสุดนะครับผม สูตรเกียร์อันนี้ก็เป็นสูตรเกียร์แบบตายตัวนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ10ล้อนะครับผม น้ำหนักคันนี้ก็ 3,500 นะครับ โคตรหนักเลยนะครับผม โคตรของโคตรหนักเลย ก็จะเป็นเครื่อง 400,000 นะครับ ตามนี้เลย 400,000 แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อยางก็ มันให้เป็นล้อยางไอออฟโรดนะครับ ขนาดซื้อสปอร์ตแล้วก็ยังเป็นออฟโรดนะครับเวลาออกมา ก็ตามนั้นครับซื้อล้อยางออฟโรดก็ได้ครับ
Okay.
พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับรอบเครื่อง 7,000 สูตรเกียร์ก็ใกล้ๆกันเลยใกล้เคียงกันเลย ประมาณนี้เลย
Okay.
จูนท้ายให้มันไหลๆหน่อย ก็ประมาณนี้ คันนี้ก็หนักมาก เกียร์ก็เลยต้องเอาขึ้นมาเยอะหน่อย เอาละครับก็ ช่วงล่างก็ไม่ได้แต่งเลยนะครับกด reset อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้แต่งนะครับกด reset อย่างเดียวเลยครับ ความสวยก็ไม่มีนะครับไม่ได้แต่งเลย เน้นเครื่องอย่างเดียว10ล้อ ก็ไปดูสนามที่1กันเลยสนาม racing ไป เอาละครับก็มาดูสนามที่1นะครับ ก็ไม่ต้อง burn ยางนะครับคันนี้ กดคันเร่งค้างไว้อย่างเดียวเลย ไปแล้ว ปึ้ง เกียร์มันก็จะช้าๆหน่อยนะครับ ก็ถ้าอยากให้เร็วก็ไปเพิ่ม final เอานะครับผม อันนี้ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 10.19 วินะครับผม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ น้ำหนัก 3,500 โอ้โคตรหนักอ่ะ เอาละครับก็มาดูรันที่2กันนะครับ ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม บอด ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ จึม ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 8.42 วินะครับผม โอ้โห โคตรแรงครับ น้ำหนัก 3,500 ยังวิ่ง 8 วิได้เลย เอาละครับ ก็ มาดูสนามที่ 2 กันเลย ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไร กดคันเร่งค้างอย่างเดียวเลย นี่ แซงด้วย มุมกล้องคันนี้มันก็จะงงๆหน่อยครับ มันจะมาสูงๆหน่อย เอาละครับ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 10.89 วินะครับผม โอ้ย ความเร็ววิ่งไป 214 เลย เอาละครับ ก็ มาดูรันที่ 2 กันเลย ก็กดสลับเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ย ไปแล้ว ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ วิ่งเท่าไหร่ โห ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 9 วิจุด22เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ แรงอยู่ เอาละครับ ก็มาดูสนามสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ กดคันเร่งค้างไว้เลยนะครับผม เปิดวอด้วย โอ้ย EK มาแล้ว EK ก็เดิมๆนะครับ 628 HP EK เอาละครับ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 10.89 วินะครับผม ก็แพ้ EK นะครับ <laughs> แล้วก็ มาดู รันสุดท้าย ท้ายสุด เหมือนยางเรียบร้อย เข้าไปกดสลับอย่างรวดเร็วเลย จุ่ม ก็ประมาณนี้นะครับ วิ่ง 9 วิจุด19 นะครับ ก็วิ่ง 9 วิเกือบจะต้นๆเลยนะครับผม ก็โคตรแรงเลยนะครับ เอาละครับ ก็มาดู top speed กันนะครับผม คันนี้ ไปแล้ว ก็ออกไปหน่อยนึงก็สามารถกด สลับได้เลยนะครับผม นี่เลย ตามคลิปเลย ดูถนนด้วย ดูขอบเส้นขอบ นี่แหละ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ถ้าเราตั้งรถตรงแล้ว เอาละครับก็ นั่นแหละครับถ้าอยากให้มันวิ่งแรงๆก็ ฝึกการออกตัวนะครับผมทุกคลิปที่สอนไปก็ ต้องฝึกการออกตัวนะครับ เราต้องจำไว้ก่อนว่าเบิร์นยางเท่านี้มันก็จะวิ่งออกตัวประมาณนี้ สูตรเกียร์ก็ จูนหา final อันบนสุดนะครับผม สูตรเกียร์อันนี้ก็เป็นสูตรเกียร์แบบตายตัวนะครับผมรอบเครื่อง 7,000 สามารถจูนได้ทุกคันนะครับ แล้วเราก็ปรับ final อันบนสุดจูนหาการออกตัวเอานะครับผม ก็ประมาณนี้เลย เอาละครับตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่470แล้วโอ้ย โคตรแรงเลยนะครับผม วิ่ง460แล้วเนี่ย ความเร็วมันลดลง ก็ประมาณนี้ครับวิ่ง460ก็โคตรแรงเลยนะครับ น้ำหนัก หนักชิบหาย ใครขอมาก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผม 925HP ก็ น่าจะทำเร็วๆนี้นะครับผม ไปละคลิปนี้ บ๊ายบาย ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ